วันนี้หัวข้อตัวตายตัวแทน
ค่ะวันนี้ อุ้ย
โอ้ยเรื่องเล่าของดิฉันอะจะมีเกี่ยวกับการใส่เสื้อสีแดง
ขับรถอะแล้วรถล้มอะพอตัวเองแบบว่าเหมือนใกล้สลบอะเห็นฝูงคนอะยืนปรบมืออะ
แบบตะกิดใจมั้งก็เลยไปดูในบ่อน้ำก็เลยเห็นลูกตัวเองอะลอยอยู่ในนั้น หน้าคว่ำเลย
ว้า
ก็คือเสียแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการตุ๊ดไน
ตุ๊ดไน
เป็นรายการเล่าเรื่องผีแฝงมุกตลกนิดนึง
แล้ววันนี้เรามาในธีมสีแด
สีแด
ง
ง
โอ้ยฉันชอบโบเธอจังเลยอ่ะ
แล้วโบอะโบอันน้อยกับ
สงสารกูกั้นเข่ามาได้อ่ะผ่านหน้ากูแค่หัว
ทำไมฉันทำไม
มีสิทธิ์สอนอยู่นะ มีสิทธิ์สอนอยู่นะ
master แต่ว่าชาตินี้ไม่มีโอกาสได้เป็น master
เพราะว่า
เป็น
เป็น father
โอ๊ย
บูลลี่
โดนเรื่องพ่อตลอดเลยอะ
อันนี้ก็เหมือนอยู่นะ
เหมือนอะ
ไป
เป็นผู้ชายให้กับมือได้เลยค่ะหมายถึงประเคน
ไหนอ๋อนี่เหรอ
กับมือได้เลยค่ะ
เธอค่ะ
เธอค่ะ
หล่อนค่ะ
อย่าท้าเลยนะไหวเลยนะ
ขออนุญาตถอดแว่นก่อน
นี่ไหม ใครเคยดูเรื่องนี้ไหมคะชาลีกับ Chocolate Factory อะ
เหมือนนะ เฮ้ยบอกแล้วใส่หมวกอันนี้ ใส่หมวกอันนี้
วิลลี่วองกา
วิลลี่วองกา
เหมือนเหรอ
เหมือนเลย
วิลลี่วองกาวิลลี่วองกาแหม
โอ้มีซีรีส์ผู้หญิงอ่ะ
ผิวพรรณ
ผิวพรรณ
ผิวพรรณฉันยังไง
หยาบกร้านค่ะ และวันนี้จริงๆอะเรื่องเล่าของดิฉันอะจะมีเกี่ยวกับการใส่เสื้อสีแดง
อุ้ย
เรามาเข้าเรื่องผีกันดีกว่า
หัวข้อ
เรื่องอะไรครับวันนี้
วันนี้หัวข้อตัวตายตัวแทน
อุ้ย
โอ้ยเป็นคำที่ได้ยินมานานเลยเนาะตัวตายตัวแทน
แมน
ก็ต้องได้ยินนานเพราะอายุ80แล้ว
แล้วทำไมอะ
แล้วทำไมอ่ะ เรามีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่า
เอาเลยเอาเลยเอากันเลยเอาอีเอาอีเอา
ทำไมอะ
อีอี
อีจะไปยอมเอาแฮมเอาแฮมจะไปยอม
อี
แล้วหล่อนเป็นอะไรอ่ะ
เอามึงเอาที่ฉันเหรอตอนนี้
ตัวตายตัวแทนตั้งแต่เด็กมาได้ยินแล้วรู้สึกว่า
อ่ะ
มันมีความน่ากลัวหรือมีความน่าสะพรึงไหมคำว่าตัวตายตัวแทนถ้ามีโอกาสจะเป็นไหม
ตอนนี้ขอให้เป็นคนให้ได้ก่อน
ก็ได้ยินมานานแล้วนะจากเรื่องเล่าเรื่องที่แบบว่า
เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุใช่อันเนี้ยคือได้ยินเป็นหลัก
ใช่ไหม ก็จะมีแบบเหมือนมีคนที่เสียชีวิตตรงนั้นอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ต้องแบบ
แล้วก็เพื่อที่หาคนอ่ะมาทำหน้าที่แทน
ทำหน้าที่แทนอย่าง
อืม
อ่ะ
ให้มีพูดก่อนเนาะ
อุ้ยไม่มีเริ่มพูดแล้วว่าดีใจ
ไม่พูด
อ่ะ
นางพูดได้อ่ะ
เฮ้ย
เออที่เพิ่งเป็นข่าวไปไม่นานนี้เมื่อไม่กี่ปีก่อนเกี่ยวกับสะพาน
สะพาน
สะพานฮอกวอตส์ไทย
อืม
อุ้ย
อะไรอ่ะ <laughs>
ฮอกวอตส์แมว
ไม่สะพานไทยไทยอีสานอ่ะ
อ่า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 
สะพาน ห้วย นั่นแหละค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เออใช่อันนั้น
อ่า
ใช่คือมันจะเป็นสะพานแบบว่าตอม่อสูงมากที่สะพานเนี้ยดังขึ้นมานอกจากมันจะมีความสวยเนาะเวลาเราไปถ่ายวิวอะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่ารถทัวร์ ของแบบว่าบริษัทหนึ่งไปเที่ยวแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบรถมันเสียหลักเราตกลงไปแบบทั้งคันเลยอะ ตรงสะพานเนี้ย
อืม
ใช่แล้วก็ตายทั้งคันพอรถทัวร์เนี้ยตกคืนนั้นนะผ่านไปไม่ถึง3 ชั่วโมงอ่ะก็จะเป็นแบบว่ากลุ่มคนเหมือนแบบคนละชุดกับ ที่อยู่ในรถทัวร์เดินแบบแห่ขบวนออกมา เข้ามาในหมู่บ้านเหมือนแบบว่าเออฉันหลุดพ้นจากตรงนี้อย่างเงี้ย
อุ้ยขนลุกเลยค่ะ
เออแบบแห่ไปแบบตามหมู่บ้านแถวนั้นอ่ะ
หมายถึงเซตเนี่ยตกสะพาน
อืม
อืม
แม่น
ตายยกเซต
อืม
แล้วเซตเก่าที่เคยอยู่อ่ะ
แม่น
เดินขบวนกัน
โอ้ยฉันได้ปลดปล่อยแล้ว
แม่น
แล้วก็เดินกลับเข้าหมู่บ้านอะไรอย่างงี้
ใช่
feel แบบว่าฉันมีตัวแทนแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็มีภาพที่คนถ่ายก็เห็นแบบว่าคนอยู่ตามตอม่อที่มันจะเป็นแบบขัดขัดขัดกันเพื่อเป็นฐานสะพานอย่างเงี้ย
อืม
ถ่ายรูปติดไหมนะ เป็นคนเลย ต้องเป็นผีสิ
เราต้องเป็นผี
เอา
เออเป็นผี
เออ
อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เหมือนเคยได้ยินมารุ่นพี่คนไหนไม่รู้เล่าแต่คือกลัวมาก
เออ
อ่ะ
เป็นสะพานกลับของเส้นของทางเหนือทางอุตรดิตถ์มั้งที่รถใหญ่เขาวิ่งกันอ่ะ
อืม อืม
ที่มันมีคนแบบว่าขับรถอ่ะแล้วรถล้มอ่ะพอตัวเองแบบว่าเหมือนใกล้สลบอ่ะเห็นฝูงคนอ่ะยืนปรบมืออ่ะ
อืม ฉันเบื่อ
ขนลุกขนลุกเลยอ่ะ
เอออันเนี้ยฉันขนลุกกว่านะอีเรื่องที่แบบ
อ่า
เออ
ว่า
แล้วแบบยืนปรบมืออย่างเงี้ยแล้ว
คนยืนปรบมืออ่ะ
อยู่
นางก็สลบไป
รับน้องอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เหมือนแบบว่าเขาน่าจะแบบโอ้ตายหรือเปล่าแบบดีใจที่แบบ
มีเพื่อนมาอยู
มีเพื่อนแล้ว
สักทีแล้ว
่
อืม
เยเบอร์หนึ่งก็ได้ไปเกิด
อืม
เยเบอร์สองก็
เยเบอร์สองสามสี่ก็ลองรอ
อืมแต่เส้นนั้นน่ากลัวจริง
รอ
แบบว่าเวลาเรากลับเชียงใหม่อะไรเงี้ย
อืม เขาไม่บาปเหรอว่าหมายถึงแบบ คือนี่ก็เคยได้ยินเหมือนกันว่าพวกทางโค้งหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เขาจะมีเหมือน
อืม
มีคนตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
มีคนตายแทนแล้วก็มาเฝ้าแทนอะไรอย่างเงี้ย
เนอะตะ
เออเพราะว่าเรื่องมันเคยได้ยินมาว่าสมมติว่าถ้าแบบมีคนมาตายใช่ไหมอีกคนที่มาตายอ่ะก็คือได้อยู่แต่คนที่แบบเคยตายมาก่อนแล้วอ่ะก็จะเป็นเกิดใหม่ยะ
ก็ต้องรอจนกว่าจะมีใครมาตายใหม่อย่างเงี้ยหรอเราสามารถแบบทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมาตายได้เลยด้วยน้ำมือเราอย่างงี้ได้
แม่น
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นสั้นนะ
ไหม
เอาแล้ว
มันก็จะไม่บาป
ไม่มันจะเลือกคนได้ยังไงเลือกที่แบบว่าหรือว่ามัน
หรือยังไง
มันน่าจะหลอกทุกคนงี้หรือเปล่า
แบบว่า น่าจะ เลือกคนที่แบบว่า
ดวง
อารมณ์ feel ประมาณ
ไทย
ตกอีกหรือเปล่า
ดวงตก
ไทยสากลหน่อย
เออ
สงสารคนใส่ซับเนาะ
เลือกคนที่ประมาณแบบว่าดวงแบบตก
ดวงตก
อ่
แล้ว
ถึงค
เออ
แบบถึง
า
าด
คาดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าสมมุติว่าเออยังไม่หมดอายุไขอย่าง
หมายถึงยังไม่หมดอายุขัย
อืม
เงี้ย
เขาจะตายได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เออ
มันขนลุกอะ
จะเอาเธอก่อนเหรอหรือว่าฉันก่อนฉันชอบอะไรฉันชอบ
ตบมืออะตบมืออะ
เลิศแต่มี
แต่เรื่องตัวตายตัวแทนนี่มัน
อ่า
มันน่าจะคล้ายๆกัน
เยอะนะ
อ่ะ
หมดเนาะ
คล้ายๆกันหมด
แมน
แคนดี้จะมีเรื่องเล่าใช่ไหม
แมนแต่ว่าฉันต้องเกริ่นก่อนว่าถ้ามันไม่น่ากลัวหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องห้ามด่าฉันนะ
งั้นด่าก่อนเลยค่ะ
ลาก่อนเลย
อันนี้เป็นเรื่องเล่าของรูมเมทที่อยู่ห้องด้วยกัน
ผู้ชายจบ
รูมเมทเป็นผู้ชาย
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแบบของนางจริงๆที่นางแบบนางเจอมาจริงๆเ
อ่ะ
อืม
ป็นแบบหมู่บ้านทางอีสานหมู่บ้านหนึ่งละกัน
เอารู้เลยว่าผู้ชายคนไหนอ่ะอยู่อีสาน
โอ้ย
มันก็จะแบบมีบ่อน้ำบ่อหนึ่งที่แบบอยู่ในหมู่บ้านบ่อน้ำใหญ่ๆแล้วมันอยู่ตรงแบบ
อืม
เยื้องๆกับสุสานหน่อยๆ
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีวันหนึ่งอ่ะเด็กก็คงไปเล่นแถวนั้นแหละเล่นนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วคงเผลอตกลงไป ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วมั้งนี่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนเช้าหรือยังอะไรเงี้ยแต่คือแบบพอตอนตกกลางคืนสักประมาณ5-6 โมงแลง5-6 โมงแลง
ห้าหกโมง
โมงเย็น
หกโมงแรง
แรง
5-6 โมงเย็น
หกโมงแรง
อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บแม่นางก็ตามหาลูกนางกับว่าลูกนางอยู่ไหนนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไปหาตามบ้านของเพื่อนๆแต่ละคน
เออ
เพื่อนๆมันเขาก็บอกไม่เห็นนะครับไม่เห็นนะครับอะไรอย่างเงี้ยจนแบบไปเจอเด็กอีกคนนึงแล้วเขาก็บอกว่าเห็นไปเล่นตัวอยู่บ่อน้ำหลังแถวสุสานอย่าที่แบบบ่อน้ำ
เออ
อืม
ใหญ่ๆมันก็แล้วคราวนี้แม่ก็เลยไปตามดูก็เลยเรียกว่าชื่อน้องเอละกันเอเออยู่ไหนลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ตามหาแล้วบังเอิญอ่ะแม่คงแบบตะกิดใจมั้งก็เลยไปดูในบ่อน้ำก็เลยเห็นลูกตัวเองอ่ะลอยอยู่ในนั้น หน้าคว่ำเลย
วาย
ก็คือเสียแล้ว
อึ่งอ่างหรือเปล่า
อะไรยังไงต่อความหน้าลง
อ่าฮะเพราะว่าเขาก็แบบก็แบบก็เด็กเด็กเขาก็เสียเสร็จแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ทุกๆปีอ่ะ จะมีเด็กในหมู่บ้านเนี่ยเสียทีละหนึ่งคนปีแบบเดือนนี้เลยสมมติว่าเป็นเดือนพฤษภาอย่างงี้ใช่ไหมก็
อืม
เออ
จะทุกๆเดือนพฤษภาก็จะมีเด็กเสียอยู่หนึ่งคนอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไร
ที่บ่อน้ำนั้น
ไม่เหมือนแบบ
ไม่ ใน คนในหมู่บ้านเสียสุ่ม
คนในหมู่บ้านอย่างเงี้ย
อื
เสียแบบสุ่ม
ม
แม่นก็คือเดือนเนี้ย อ้ายนางอ่ะก็คงไปเล่นประทัด หลังบ้านไอ้ตรงบ่อน้ำมาแหละ
อ่า
อ่า
คราวเนี้ยพี่นางอ่ะรู้สึกว่าเหมือนมีใครเรียกอยู่
อ่า
พี่สมมติว่าพี่นางชื่อบีละกัน
อ่า
เออ
พี่บีพี่บีอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ยินเสียงนางก็ไม่สนใจนางก็เล่นประทัดไปเป็นเด็กอยู่เนาะสักหนึ่งนางรู้สึกว่าแบบมีคนเดินมาข้างหลังแล้วนางก็หันหลังไปแล้วก็แบบมีเหมือนมีคนผลักนางลงไป
อืม โอ้ย
ในบ่อ
ในบ่อและซึ่งบังเอิญดีที่แบบนางอ่ะ ผู้ชายของฉันเนาะนางก็มาตาม
อ่ะยอมรับยอมรับแล้ว
ยอมรับว่าเป็นผู้ชายของฉัน
เมื่อกี้บอกเป็นรูเมท
เออแล้วอ่ะก็ผู้ชายของฉันก็แบบมาตามหาพี่ชายนางแล้วก็ได้ยินเสียงพี่ชายนางเรียกพอดีก็เลยแบบหาลุงอ่ะหาลุงของแบบคนแถวๆนั้นอ่ะที่อยู่รอบๆตรงนั้นอ่ะมาช่วยได้ทันก็เลย
อืม
อืม
รอด
อ๋อ
เสร็จแล้วเขาก็เลยถามว่าแบบอ๋อแล้วพอแบบพอขึ้นมาได้เนาะตกแมลงนางก็ป่วยเป็นไข้ เออพอไปเป็นไข้เสร็จปุ๊บนางก็เลยถามว่าเนี่ยนี่อย่างถึงไปเล่นนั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 ่นนี่ไอ้กะนางก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนมีคนเรียกแล้วก็แบบมีเหมือนมีคนผลักมาแม่นางก็เลยแบบไปฮ้องหมอผีหมอเขาอย่างอ่ะ
ผัก เมื่อ
เออนั่นนะ
ร่างทรงแหละ
ร่างทรงประมาณนั้นแหละเออมาแล้วเขาเนี่ยก็เลยมาถะเขาก็เลยแบบว่ามีเด็กคนนึงอ่ะที่อยู่ตรงนั้นอ่ะเขายังไม่ได้ไปเกิดเลย
ร่างทรง
เขาก็
เขายังอยู่ตรงฮั่นอยู่
เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้อยู่ที่ยังไม่ได้
อยู่
เออ
ไปเกิด
จะได้เออว่ะ
ไม่อันนี้ไม่ได้เป็นเด็กคนนั้น
เป็น
น้ำบ่อ
เพราะว่าสวยบอสวย
บ่อสวยแปลว่า
บ่สวยแปลว่าไม่สวย
ไม่สวย อ่ะต่อต่อ
เขาก็บอกว่าเด็กคนนั้นอ่ะก็อยากมีเพื่อนเขาเลยบอกว่าทุกๆเดือนอ่ะนางก็เลยเอาเด็กๆในหมู่บ้านอ่ะไปอยู่เป็นเพื่อนตย
อันนี้เขาไม่
แต่มันตายคนละแบบอ่ะมันไม่ได้
ได้
แม่น
ตายแบบ
เขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่ได้เป็นการสร้างกรรมขึ้นเรื่อยๆหรอถ้าทำวิธีนี้
นี่ก็บองหูไง
โอ้ ได้ยินว่าแบบว่าคน
ต้องตายในลักษณะเดียวกันหรอ
ตาย ถ้าตายเป็นลักษณะเดียวกันนั่นคือตัวตายตัวแทนแต่คนที่รู้สึกตายตายแบบนี้แล้วไปสุ่มใส่คนอื่นก็เหมือนคนเนี้ยเป็นการทำกรรมทำให้คนอื่นตาย
สุ่ม
อืม
แล้วไม่
อืม
ตัวเองก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดสัก
อาจจะเป็นแบบนั้น
ถ้าฉันเป็นเทวดาฉันไม่ปล่อยให้เขาไปเกิดนะ
ทีนะ ใช่ถ้าฉันเป็นนางฟ้าฉันก็สาปเขาอยู่เหมือนกันนะ
บาป ผิวพรรณ
เสร็จแล้วปุ๊บแม่นางก็เลยไปฮ้องอีกครอบครัวเนี่ยมาอู้มาบอกว่าเออเนี่ย
ครอบครัวเด็กที่เคย
ใช
เขาขอ
เสีย
่ที่คนเสียมานั่งอู้กันว่าเออนี่อย่างน้องถึงเป็นนั่นนั่นนี่ไอ้กานางก็บอกว่านางอยากมีเพื่อนท่านนั่นนี่ไอ้กาแม่นางก็ให้แม่ก็บอกว่างั้นขอแบบ ขอทำบุญให้ทุกเดือนเดือนนี้ได้กอวันที่ลูกเสียเนี่ยแม่จะทำบุญไปให้ได้กอแต่แบบบ่ต้องเอาเด็กในหมู่บ้านอะไปแหมแล้วได้กอไอ้กา
อืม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  อืม
อืม
นางก็
ตั้งแต่นั้นมา
หลังจากนั้นมานะคือพ่อแม่นางอะก็เลยทำบุญให้นางทุกๆเดือนนี้แค่นั้นเองหลังจาก
แล้วก็ไม่มีใครตายอีกหรือเปล่า
ใช่
อืม
อ่ะสำหรับ เรื่องที่บอกว่าเกี่ยวกับสีแดง
อ่าฮะ
ของฉันนะคะก็คือ
อืม
อย่าไปที่ตึก
จริง
Red Building
ๆอะไรอ่ะ อ่า
ก็สีแดงอ่ะ
เรียก building ไง
โอ
ฉันไม่ได้ดูไม่ได้ดูจริง
้ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเนาะเราดูกันสอง
เออใช่มันเถอะให้
ๆ
คน
บ้านเขาไม่มีทีวีดู
อ่ะ เรื่องสุดท้ายที่ฉันดูคือสุริโยไทยค่ะแต่ทำไมอ่ะ
นี่คือตำนาน
เอออ่ะสำหรับสีแดงนะคะจริงๆแล้วว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อของคนจังหวัดเชียงใหม่
อืม
อืม
เลยมันเป็นตำนานที่ถ้าถามคนเชียงใหม่แล้วว่ารู้จักหมดอ่ะคนเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้เรื่องละรู้จักห้วยตึงเท่าไหมเป็นสถานที่ที่
ไม่
แต่ตอนนี้มันเจริญแล้วเนาะเ
เจริญ
อืม
จริญแล้วมันจะมีร้านอาหารตามริมน้ำมีเขาก็ไปปาร์ตี้ไปกินโน่นนี่นั่นกุ้งเต้นอะไรอย่างงี้กันไปแล้วมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนในอดีตแล้วแต่ว่าในอดีตอ่ะมันก็จะเป็นแอ่งเก็บน้ำ
เจริญ อืม
อืม
ที่ธรรมดาที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าวิวสวยถ่ายรูปสวย
ธรรมดา
อืม
แต่ในตำนานเขาจะเล่ากันว่าใครที่ใส่เสื้อสีแดงไปเล่นห้วยตึงเท่าอ่ะ แล้วถ้าไปเล่นน้ำอ่ะ จะต้องตาย
ฉันเคยได้ยินอันนี้
สำหรับเราแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นตัวตายตัวแทนเนาะเหมือนเจ้าของของห้วยตึงเท่าอ่ะเหมือนเขาบนกับเจ้าที่หรือว่าบนกับ ขุนเขาแห่งนั้นว่า ขอให้ สถานที่เนี่ยเจริญเป็นที่รู้จักแล้วก็ขอให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆจะแลกด้วยคนที่ใส่เสื้อสีแดง
อืม
อุ้ยโหดร้ายนะ
จริง
ฉันว่าคนที่บนก็โหดร้ายเกินนะ
เห็นแก่ตัว
จริงๆมันถ้าเราทั้ง4คนไปในวันนี้
ก็คือ
ก็คือ
ตายหมู่
สังหารหม
ตายหูมู่
เขาจะลงเล่นน้ำด้วยชุดนี้จริงๆเหรอ
ฉันคงมาลงหรอกเธอเลย
บ่ต้องคือเขาบนตายก่อน
ไม่ ตาย
กู
เพราะจม
เลย
จมก่อน
น้ำ
โบ
เลย
หนัก
น่วงจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่อง การบนบานเนี่ยการบนบานให้ตายกันเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องแค่ห้วยตึงเท่าในเชียงใหม่นะจริงๆอ่ะถนน
อืม
ใช่
หลายสายก็เป็นเหมือนกันก็คือเหมือนเขาจะบนไว้ประมาณว่าขอให้การสร้างถนนอันใหญ่ๆเนี่ยเส้นซุปเปอร์อะไรเงี้ยขอให้มันบรรลุ ผลไปได้ด้วยดีเขาจะบนเลือดคนเกิดวันอังคารอะไรอย่างเงี้ย
มึงเหรอ
มาจริงๆมันก็มี อันนี้ไงวัดเจ็ดยอดหน้ามอ
ใช่ วัดเจ็ดยอดอะที่เคยได้ยินเพราะเรียนเจ็ดยอดด้วยกันใช่ไหมเ
อืม
อ๋อ
หมือนเขาบอกว่าเวิ้งในเจ็ดยอดเนี่ยเขาจะบน
ใช่
เลือดคนเกิดวันอังคารมันก็เป็นเรื่องบังเอิญนะที่แบบว่า
อืม
ตอนนั้นรับน้องปีหนึ่งเนาะแล้วก็แบบเวลาใครแบบเกิดหัวแตกขึ้นมา
อุบัติเหตุใช่
อืม
เป็นเมนหรือแบบอะไรเงี้ยคือเพื่อนฉันคนหนึ่งอะคือเหมือนว่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเจอวัยรุ่นตามแล้วโดนเอาไม้ฟาดหัวแล้ว
ฟาดหัว
ฉันก็ด้วยความที่ ได้ยินเรื่องพวกนี้มาก็เลยถามนางว่าเกิดวันอะไรอะไรเงี้ยเพราะอยากรู้ไงถ้าเป็นวันอังคารก็จะแบบ
เออ
อ่า
ว้าวอะไรเงี้ยปรากฏว่าก็วันอังคารกันหลายหลายคนเลย
<laughs> เกิดวันอังคารหรือเปล่า
ใช่ฉันเลือดออก
ไม่
อันนี้เล็บเท้าหลุดตอนรับน้อง
อืม
ว้าย
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องตัวตายตัวแทนหรือเปล่าแต่ว่าพอได้ยินเมื่อกี้มันก็เลยรู้สึกว่ารีมายถึงอ่ะ
อืม อื
อืมอืม
มน่ากลัวอยู่นะมึง
ถ้าสมมุติแบบไปตอนกลางคืนกันเนาะ
จริง
แม่น
แล้วจะเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนใส่เสื้อแดงกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ฉันฮือมัดมีเริ่มตบมือฉันฮือเลยวันนี้ เธอมีซีนแล้วว่ามันมีฉันดีใจด้วยนะ โอ้โหเงียบกี่หมอกมาเล่นแล้ว <laughs> อ่า
สำหรับท่านผู้ชมนะคะใครที่แบบอุ๊ยฉันก็มีเรื่องตัวตายตัวแทนในหมู่บ้านฉันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็สามารถเล่า
เออ
ที่รู้สึกว่ามันน่ากลัวแบบว่าเฮียนเฮียนหลอนๆก็สามารถแบบ
ให้กันฟังได้ ใช่ ถ้าส่งมาแล้วแล้วไม่น่ากลัวแล้วทีมงานอ่านแล้วแล้วพิจารณาแล้วว่ามันไม่น่ากลัวก็จะบล็อกไป
ไม่ค่ะ
ต้องด่าก่อนด่าก่อนที่จะบล็อกด้วย
แต่ถ้าเรื่องของคุณถูกส่งเข้ามาแล้ว
อืม
แล้วถ้าเราเล่าบิดเบือนหรือผิดเพี้ยน ก็เป็นเรื่องของเราจะ
ก็
ใช
ทำไม
แล้วก็
่
จะทำไมอ่ะ
มันเราเล่าอ่ะ
ใช่ถือว่าแบบเรื่องเล่าของทุกคนได้มาแล้วแล้วเราเอามาอ่านกันใช่ไหมแล้วแบบได้แบบมาพูดด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะส่งถุงเท้าไปคู่หนึ่งที่เราเคยใช้แล้วเป็นของขวัญไปตอบแทนละกัน
หา
<laughs>
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะหอมปากหอม
ค่ะ
อืม
ใช่
คอ
อย่าลืมนะคะ ติดตามพวกเราได้นะคะทาง Facebook
IG Twitter
Twitter IG
TikTok ตุ๊ดนายอย่าลืมนะคะ
TikTok
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งมาด้วยนะจ๊ะ
กริ๊งกริ๊ง
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผีแบบไหนน่ากลัวแค่ไหนพวกเราจะสวยเพียงใดเทปหน้าค่ะ
เรื่องอะไร
สวยเพียงใด
อย่าใช้คำว่าพวกเรา
สวยเพียงใด
ใช้คำว่าฉันคนเดียวก็ได้สวยเพียงใด
ฉันดีกว่าคนเดียว
สวัสดีค่ะ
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 เป็นแบบว่าผีในวงการบันเทิง
ว้าว
เป็นละครที่ทำการรีเมคมาหลายรอบ
เออ
แล้วทุกรอบเขาเชื่อกันว่าจะมีอาถรรพ์จะมีคนเสียชีวิต
บอยากอ้วกกลัว <laughs> น่ากลัวนะมึงแต่ทีละคนน่ะ
โอ้อันนี้น่ากลัวจริง
นางลอยปุ๊บผู้หญิงก็หยุดแล้วก็หันมา แล้วก็บอกว่า อันนั้นน่ะเตียงกู อ๋อ
อุ้ยขนลุกจริงนะขนลุกจริง